ปี 2024 มาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ปีแห่งความมั่งคั่งนะครับ ใครจะตั้งตัวได้ก็มาตั้งตัวกันปี 2024 นี้แหละครับ ดวงชะตาราศีทั้ง 12 แล้วก็การจัดอันดับดวงด้านการงานการเงินความรัก โชคลาภวาสนา ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงนะครับ ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน คำพูดนี้ในความหมายที่แท้จริงก็คือเราควรทำอาชีพให้ตรงกับเกณฑ์ดวงชะตา หรืออย่างน้อยก็เข้ากับบรรยากาศฤดูกาลเข้ากับฟ้าเข้ากับดินนะครับ เป็นหลักคำพูดโบราณที่เกี่ยวข้องกับลักษณะการบริหารตัวให้สอดคล้องกับปัจจัยรอบตัวเองนะครับสำหรับชาวราศีเมษในปี 2024 นี้ เมื่อพิจารณาดูบนบรรยากาศท้องฟ้าแล้วถือว่าทุกๆอย่างนะครับ ก็เข้าสู่จุดพักผ่อน เข้าสู่จุดพักผ่อน เข้าสู่ช่วงเวลาที่เราได้มีโอกาสพักฟื้น ได้มีโอกาสจัดระเบียบนะครับ ซึ่งโอกาสแบบนี้เนี่ย คนทำการค้า คนทำธุรกิจ คนเตรียมตัวจะรวยเนี่ย จะต้องให้ความใส่ใจให้มากนะครับ ท่านผู้ชมครับ ความว่าการเตรียมตัว การรักษาตัว การจัดระเบียบเนี่ย มีความสำคัญยิ่งกว่าตอนดวงชะตาดีๆนะครับ ในความเป็นจริงของเกณฑ์ดวงปี 2024 นี้ ชาวราศีเมษต้องเจอกับ 3 ปรากฏการณ์ ที่ เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ปรากฏการณ์ที่ 1 ก็คือการที่ดาวพระราหู ออกจากชาวราศีเมษไปหมาดๆนะครับทำให้ชาวราศีเมษตกอยู่ในตำแหน่ง หยุดพัก ตกอยู่ในตำแหน่งเสียหาย ตกอยู่ในตำแหน่งหมดเวลา ของพระราหูนั่นเอง การปรับตัวเปลี่ยนตัวการปรุงตัวขึ้นใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ อันนี้คือลำดับที่ 1 เพราะว่าพระราหู เป็นเทพเจ้าแห่งความสร้างสรรค์ เป็นเทพเจ้าแห่งไอเดียใหม่ๆ พอท่านไม่อยู่กับเราแล้วนะครับ เราเองก็กลับไปสู่ความเป็นปกติแบบดั้งเดิมที่เราเคยเป็น ซึ่งการกลับไปสู่หนทางดั้งเดิมที่เราเคยเป็นเนี่ย มันจะนำมาซึ่งความรู้สึก ตกใจนะมันนำมาซึ่งความรู้สึกแบบ ไม่อยากกลับไปนะครับ เพราะนั้น เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจ เราจะมานั่งเสียใจว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมเนี่ย อันนี้ไม่ถูกนะครับ ต้องมองที่ว่าทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนต่างหากถึงจะถูกต้อง เรื่องที่หนึ่งคือดาวราหูไปจากเรา ทำให้ตัวเรา ไม่สดใสซาบซ่าเหมือนเดิมนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ยังเป็นคุณประโยชน์กับเราแต่ท่านก็กินองศาเดินหน้าไปเรื่อยๆเหมือนกัน คำว่าดาวพฤหัสบดีอยู่กับราศีเมษเนี่ยไม่ได้แปลว่า มีบรรยากาศมีเนื้อหาดวงดาวมีเรื่องราวเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆวินาทีเนี่ยดาวพฤหัสบดีท่านก็ เปลี่ยนองศาที่ท่านสถิตอยู่เนี่ย ไปเรื่อยๆ ในเดือนมิถุนายน 2024 ชาวราศีเมษ จะพบกับเรื่องราวที่ พิเศษแปลกใหม่ ยิ่งใหญ่ แล้วก็ มีความสุขมากๆนะครับในเดือนมิถุนายน 2024 เพราะนั้นชาวราศีเมษเนี่ย เหตุการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือการเรียนรู้ครั้งใหญ่ บทเรียนสำคัญที่องค์พระหัสบดีคุรุเทพเนี่ยมอบให้ ในเดือนมิถุนายน 2024 นี่ก็เลี่ยงไม่ได้ นะครับและปรากฏการณ์ที่3ที่จะเกิดขึ้นกับดวงก็คือ มีดวงดาวที่เกี่ยวข้องนะครับกับที่อยู่ที่อาศัยที่พักที่นอนนะ อันนี้คนละดวงดาวกับที่ทำงานนะ ที่อยู่ที่อาศัยที่พักที่นอนก็คือที่ที่เรา ใช้ในการฟื้นกำลังในแต่ละคืนนะครับจะเรียกว่าบ้านจะเรียกว่าคอนโดจะเรียกว่า อพาร์ตเมนต์ก็ใช่ทั้งหมดนะที่ที่เรา หลับนอนฟื้นพละกำลังของเรากลับมา มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่จะมีคุณภาพมากขึ้น อาจารย์มงกุฎใช้คำว่ามีคุณภาพมากขึ้นเนี่ย มันมีระดับปฏิกิริยาแล้วแต่บุคคลนะบุคคลไหน เคยทำทานที่อยู่อาศัยมาอย่างดี เมื่อดาวจัดเรียงแบบนี้ เขาก็จะได้ที่อยู่ที่อาศัยใหม่นะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่ได้ทำทานไว้นะเมื่อดาวจัดเรียงมาแบบนี้ ไอ้ที่อยู่ที่อาศัยของเขาเนี่ย ก็จะมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมากขึ้น เพื่อนบ้านที่ทะเลาะกันเสียงดัง นะฮะก็อาจจะย้ายออกไปทะเลาะกันที่อื่นก็คือย้ายออกจากห้องข้างๆเรา กลายเป็นว่าจากเดือนมิถุนายน 2024 เป็นต้นไป นะเราก็ได้นอนเงียบหูได้นอนสบายๆมีความสงบกลับมาเสียทีอันนี้ก็คือ ลักษณะที่บรรยากาศที่เป็นดาวสถานที่เนี่ย เข้ามาให้ผลกับชาวราศีเมษ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2024 นะครับ 3 ปัจจัยเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ปรากฏ กับชาวราศีเมษแล้วก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอนะครับ ถ้าอาจารย์จะเทียบเป็นคะแนนให้ฟังนะเพื่อให้เราเห็นภาพ มากขึ้นนะในฐานะโหรทางด้านธุรกิจเนี่ย มันจะไม่ใช้ถ้อยคำแค่คำว่าดี หรือไม่ดีนะถ้าใช้ถ้อยคำแค่นี้เนี่ย ลูกค้าของผมหรือว่าท่านผู้ชมที่ชม channel นี้อยู่เนี่ย ก็คงจะ ตัดสินใจอะไรไม่ได้กับข้อมูล yes กับ no ใช่กับไม่ใช่ ดีกับไม่ดีมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างกว้างนะครับเพราะนั้นวันนี้ EP นี้พิเศษจะบริการข้อมูลทางโหราศาสตร์ให้ทราบนะครับมาตรฐานคะแนนที่ทุกคนควรจะได้ในแต่ละปีนะ อยู่ที่28คะแนน ท่านผู้ชมลองตั้งไว้ในใจก่อนว่า28คะแนนนะครับ ชาวราศีเมษในปี 2023 เนี่ย ได้คะแนนจากฟากฟ้าดวงดาวทั้งหมดเลยนะ รวมคะแนนกันได้29คะแนน สำหรับชาวราศีเมษนะครับ พอเลยวันสงกรานต์ปี 2024 นะเลยวันสงกรานต์ปี 2024 คะแนนที่เราจะได้ ตั้งแต่วันสงกรานต์ปี 2024 ไปถึงวันสงกรานต์ ปี 2025 คือ 22 คะแนน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะมองภาพว่า มาตรฐานที่อาจารย์บอกคือ 28 ปี 2023 นะครับสงกรานต์ 23 มาจนถึงสงกรานต์ 24 เนี่ยเราได้ 29 คะแนน แสดงว่าดวงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเหนือมาตรฐาน อยู่ในตำแหน่งดวงดีอยู่ในตำแหน่งที่ แต่ละเรื่องเนี่ยมีคุณภาพทั้งการงานการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องสมรรถภาพก็ค่อนข้างมีคุณภาพในภาพรวมๆกันนะ แต่พอมาถึงปี 2024 คะแนนก็ลดลงจาก 29 คะแนนมาที่ 22 คะแนนโดย ลดลงในวันสงกรานต์ 2024 และมีความเข้มข้น ชัดเจนถึงปฏิกิริยาเหล่านี้ในเดือนมิถุนายน 2024 นะครับ อันนี้ คะแนนอย่างนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ย บอกได้เข้าใจได้ถึงคุณภาพเป็นตัวเลขมาเลยใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขเข้าใจตัวเลขก็ น่าจะเห็นภาพชีวิตชัดเจนมากขึ้นนะฮะ ผมแถมความรู้ให้อีกนิดหนึ่งว่าทุกครั้ง ที่คะแนน ห่างกัน5คะแนน นะเป็นการเปรียบเทียบให้เข้าใจตามความเป็นจริงและประสบการณ์นะ ทุกครั้งที่เกณฑ์คะแนนมันห่างกัน5คะแนนอย่างเงี้ย มันหมายถึงคนคนหนึ่ง ได้บ้าน ได้ยานพาหนะ นะครับได้บ้านได้ที่ซุกหัวนอนได้ที่อยู่อาศัยที่ดีนะ จะผ่อนจะดาวจะซื้อเป็นของตัวเองหรือจะเข้าไปปรับปรุงของญาติของแม่ก็แล้วแต่ ได้บ้านที่ถูกใจได้ที่อยู่อาศัยที่ถูกใจ ได้ยานพาหนะที่ถูกใจ นะครับ หากว่าคะแนนเราขึ้น5คะแนนเราได้ที่ถูกใจ ในทางตรงกันข้ามนะครับ หากว่าคะแนนห่างกัน5คะแนน เราจะเสียสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ไป เสียบ้านที่ถูกใจไปอยู่ในที่ที่เราอึดอัดไม่ถูกใจ เสียยานพาหนะที่ถูกใจเสียโอกาสที่จะได้ครอบครองและใช้สอย ยานพาหนะที่ถูกใจ เราจะถึงเวลาที่จะต้องจากมันไปเพราะนั้น คะแนนของชาวราศีเมษปี 2023 คือ 29 คะแนน ปี 2024 คือ 22 คะแนน คะแนนหายไป 7 คะแนน ฉะนั้นโดยหลักของการบริหารธุรกิจเมื่อนำข้อมูลขั้นละเอียด มาพิจารณากันอย่างนี้ เราจึงรู้ได้เลยว่า เราจะต้องประพฤติปฏิบัติตัว ให้อยู่รอดปลอดภัยจริงๆแล้ว ถามว่าเกณฑ์บนฟ้าควบคุมบังคับคนทุกคนที่เป็นชาวราศีเมษไหม คำตอบก็คือใช่ แต่คนทุกคนจะมีคุณภาพที่โดนบังคับมาจากฟากฟ้าให้เสียที่อยู่อาศัยให้เสียยานพาหนะ ทุกคนจะต้องเจอเหมือนเหมือนกันในความรุนแรงเท่ากันหรือไม่ คำตอบก็คือไม่เท่ากัน ไม่รุนแรงหรือรุนแรงมากก็คือไม่เท่ากัน ทำอย่างไรให้ตัวเราไม่ได้รับแรงกระแทกนี้ทำอย่างไรให้บ้านที่อยู่อาศัยและยานพาหนะที่เราใช้สอย ก็คืออาสนะอาสน์นะถ้าเป็นภาษาวิชาการคือที่นั่งบัลลังก์เราเนี่ย ไม่แตกสลายหายไปเพราะคะแนนมันหายไปเยอะ คำตอบก็คือชาวราศีเมษ จะต้องประคับประคองเนื้อตัวไม่ให้เกลือกกลั้วกับสุรายาเมา อันนี้รวมกัญชาด้วยนะครับ สุราของมึนเมาไม่ว่าเบียร์ไวน์กัญชา ของที่มีฤทธิ์ทำให้ประสาทของเราไม่เป็นปกติไม่มั่นคง เลี่ยงทั้งหมดนะครับถ้าไม่เลี่ยงไอ้ดาวคะแนนที่หายไป7คะแนนนี้ บีบบังคับส่งผลที่ความเสียหายในที่อยู่อาศัย ในยานพาหนะนะครับ กระบวนการนี้เนี่ย ถ้าท่านใดทำได้ ลืมความเสียหาย7คะแนนที่หายไปได้เลยครับ ไปเสริมดวงด้วยวิธีการทำงานหนักทำงานมากขึ้นทำงานฉลาดขึ้นไปเสริมดวงด้วยวิธีการ ทำการบริจาคโลหิตทำการบริจาคทาน บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวารามอันนี้ขึ้นดวงดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังดื่มอยู่และเราก็ยัง ทำการมัวเมาอยู่กับสารต่างๆเนี่ย ไอ้ดาวที่หายไป7คะแนนคำอธิบายในชาร์ตโหรก็ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและยานพาหนะโดยตรง ก็จะเกิดปัญหาอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในปี 2024 ผมแนะนำว่า อันดับที่1ชาวราศีเมษคะแนนหายไป7งดดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด งดสุรายาเมา งดการดื่มการใช้ของเสพติดทั้งหลายนะครับ และก็ให้ความสนใจกับการทำบุญให้มากขึ้นโดยเฉพาะการทำบุญด้วยยารักษาโรคยาที่ทำให้อาการทุกข์อาการเป็นโรคเป็นภัยเนี่ยลดลงนะไปตำตรงนี้ให้มากนะครับเกณฑ์ดวงที่หายไป7คะแนนนี้จะไม่ออกมาทำร้ายออกมาอาละวาด เป็นพิษเป็นภัยกับคุณแน่นอนนะครับ และถ้าพวกเรานะท่านผู้ชมต้องการที่จะใช้ ของขวัญนะต้องการซื้อของขวัญให้กับใครสักคนหนึ่งนะครับ กิมตุ้งทองคำแท้หรือตำลึงทองนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับในการมอบของขวัญให้กับคนที่คุณรักด้วยทองคำนะฮะอันนี้ก็มีน้ำหนัก 0.2 กรัมนะครับแล้วก็เป็นทอง 99.99% ไปไว้ในตำแหน่งมงคลไปบนโต๊ะทำงานนะครับหรือไปวางไว้ในตำแหน่งตกแต่งก็ มีความเชื่อว่าเป็นการเรียกทรัพย์นะมีความเชื่อว่าเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกระแสไหลมาไหลไป นะครับของโชคลาภวาสนาด้วยนะครับหาซื้อได้ที่ห้างทอง Bangkok Golds ทุกสาขา แล้วก็เขียนคำอวยพรของคุณไว้ในการ์ดอย่างนี้มอบให้คนที่ คุณรักคุณชอบนะคนที่คุณเคารพก็เป็นของขวัญที่ผู้รับมีความสุขอย่างที่สุดเลยครับ ท้ายนี้อาจารย์มงกุฎขอให้พวกเรานั้นมีความสุขตลอดปี 2024 แล้วก็เป็นปีที่รวยขึ้น มีธุรกิจเข้มแข็งตั้งตัวได้มั่นคงนะและมั่งคั่งนะครับขอบคุณที่ติดตามทุกๆ EP ตลอดมา 1 ปี ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe และการสั่นกระดิ่งนะครับคอมเมนต์มาคุยกันอาจารย์แอบมาดูตลอดนะฮะอูดูแล้วก็นั่งมีความสุขอยู่คนเดียวว่ายังมีคนดูเราเนาะมีคนพิมพ์มาถามมาคุยท่านไหนที่ยังไม่ได้ตอบนั่นหมายถึง คำถามของคุณมีผลคำตอบเป็นทางดีไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ ก็ให้เข้าใจกันตรงกันตามนี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าและอย่าลืมไปดูสอดส่องราศีอื่นๆให้ทั่วทั้งจักรวาลด้วยนะครับเราจะได้เลือกคบเลือกคุยกับคนที่ถูกดวงถูกชะตากันนี่เขาเรียกว่าคนใช้ดวงเป็นเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้อาจารย์มงกุฎลาไปก่อนสวัสดีครับ